เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
มันจะไม่เจอจริงๆใช่ไหมด่านเรือวันนี้นี่
นี่น้องเบื่อ
พี่ก็เบื่อเบื่อด่านแล้วเนี่ยไม่เจอด่านอื่นบ้างเลยอ่ะ ทำไมหน้าใหญ่จัง
จริงๆแล้วคุณก็แค่ตัวเล็กเกินไปเท่านั้นแหละ
หรือถ้าจะให้พูดในทางตรงกันข้ามเนี่ยคุณเองน่าจะตัวใหญ่เกินไปมากกว่านะครับคุณแบรี่ ผมตัวเล็กกับคุณหรือคุณตัวใหญ่เอาดีๆคุณคุณพูดมาเอาดีๆ
ดิฉันตัวมาตรฐานนะคะ
โอ้โหไม่พูดดีกว่า
A few minutes later.
อู้อู้ใช้ได้ที่มันจะกิน
นี่ ใช้ได้เลยครับคุณนาย
อืมอุ๊ยเด็กน้อยน่ารักคนนี้
อืม แน่นอนครับ
รักจังเลยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องมาลากู มาละ ด่านนี้โอ้โหพี่เกิดในบ้านว่ะ
เอ่อสะพาน
โอ้ไปด้วยดิไปด้วย
มันนี่ม้าหมุนๆได้
มาหมุนหมุนได้โอเค
ผมบอดเคาะอยู่แถวชั้นสองอะพี่
ชั้นสองเหรอได้ดิมา
อืมไม่รู้ว่าเขาฉีกไปเปล่าแต่แต่เสียงมาจากทางนั้นน่ะ
อืม ฮะมันมีสองตัวเหรอ พี่ได้ยินแถวชั้นหนึ่งอะ
น้องบอดใช่สองตัว ใช่สองตัว พี่เดินไปดูเลย
ที่เดินมาแล้วเนี่ยไม่เห็นสักตัวเลย
มีเอมม่านักแข้งถอนด้วยพี่
เอ็มม่าเหรอ
อ๋อน้องเจอน่ะ
เฮ้ยพวกเอง พวกเอง พวกเองทำอะไรกันพวกมึงทำอะไรกัน
อะไรอะ เขาทำอะไร
ตาบอดอยู่ด้วยกันสองตัวเดินย่องย่องอยู่อะ น่ารักเชียว
แล้วแล้ว ทำไมไปเจอด้วยกันวะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปด้วย คุณได้คำน้อง พี่ไปด้วยได้ไหมครับ โอ้โหเอางี้เลยนะ มันไปด้วยกัน มันไปชั้นสองแล้ว
มาด้วยกันดิข้างนอกด้วยกัน
มันไปชั้นสองแล้วสองตัว
หนูอยู่หนูอยู่
โอเคออกซ้ายชั้นสองออกซ้ายสองตัว
หนูอยู่หนูอยู่
มาเลยมาเลยรันมาเลย
พี่เอาคนไหน
อะ เอาคนไหนก็ได้อะ
มีคนอยู่บนชั้นสองมีคนอยู่บนชั้นสอง
บนชั้นสอง บนชั้นสองนะ
น้องตามคนนอก
อันนี้จะไปไหนเราอะ ทำไมทำตัวน่ารักจังเลยพวกเองเนี่ยฮะ
คึกคักเลย
โอเคมึงนั่งไปอีกแล้วอะมึงนั่งไปเลย อ้าวไม่ใช่ครูดาวอยู่เหรอลูกครูดาวอยู่หรือเปล่า มันครูดาวอยู่ไหมล่ะโอ้โห ใจเย็นครับน้อง รอพี่ปลดสแต็กก่อนได้ไหมครับ น้องต้องใจเย็นนะครับน้อง มานี่ อืมเรียบร้อยเอมม่าว่ะ อ่ะโอเค ดีเลิศประเสริฐศรีอืมแถวนี้เจอเอมม่า อยากแวะซื้อของจุง แงวแงวเอมม่าจ๋า เอมม่าจู ไปไหนจ๊ะ
เจอ อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ดีแล้ว
<laughs>
เจอเองบ้างอย่าเจอพี่เลยแม่งเอ
<laughs> ไอ้
โอเค
Weeping Cloud อ่ะใช้จรวดไปสองครั้งแล้วเหลือหนึ่ง
โอเคจ้า อืมโดนอีกหนึ่งโอเคน้องป๊อกแป๊กเหลืออีกสิบเอ็ดวิทันอยู่ทันอยู่
น้องอยู่น้องอยู่
โอเคโอเค มันมีป๊อกแป๊กสองตัว
ใช่น้องอยู่
เอ้าโอ้ยสวยเลย
ตีสิบเก้า
โอเคเอ็มม่าล้มแล้วเอ็มม่าล้มแล้วมันไปช่วยกันแล้วรัน
เออปืน
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปหา
อ้าว ได้
ได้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 
พี่ไปตรงห้องวีก็ได้นะอันนี้สบายไม่ยาก
โอเคสบายแน่นะวิ
ใช่
โอเคจ้า
นี่ไง มาบล็อกอะไรกันเยอะแยะ
โอเคพี่มาห้องวีแล้วฮัลโหล อ้าวน่าสงสารจังไม่มีใครมาช่วยน้องเลยโอ้ยมาแล้ว หูขึ้นหูขึ้น
เอา skill พี่เอา skill
เอาไหนว่าคน
จัดการห้องวี มันอยู่กับน้องเพียบเลยอ่ะแต่ไม่ไปช่วยห้องวีเหรอ
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อือหือโดนโดนหนึ่ง โดนสองเธอเลือดช็อกปาร์ตี้ห้องวี <laughs> ป๊อกแป๊กต้องไม่ตายฟรีแต่ตายแล้วหนึ่ง
แซ่บไหมเออแซ่บพี่
<laughs> มาเด้อแซ่บๆปาร์ตี้ห้องวีเด้อพี่น้องอือหืออ่ะเก็บ stack รอเลยกูเงา เงามาครับคุณผู้หญิงเก็บงานให้เราครับคุณผู้หญิงครับ
น่ารักค่ะ
ขอแวะซื้อของก่อนนะครับ
น้อย
อะไรนะ
ไฟบีเอฟเฟก
บะบะบะเบสิ
ไฟไฟไฟบีเอฟเฟก
บะบะบะ
น้องบอลมีไฟบีเอฟเฟก
วิเวฟิก บะบะบะวิเวฟิก มีหูขึ้นน่ะอยู่ไหนวะ หูมันขึ้นน่ะแถวนี้มีคนหรือเปล่า
เห็นนะเซีย เองเป็นลายต่อไปเซีย
นักแต่งเพลงแปดวิ เฮ้ยทำอะไรกันอะ ทำอะไร โอ้โหตรงนี้เยอะแยะเลยอะไรวะเนี่ยเอาโดนเอมม่า
นั่นแหละพี่ที่ที่น้องเดินจากมา
อ๋อ รันพี่ต้องการ
ไงพี่
ต้องการความช่วยเหลือ
การช่วยเหลือกดดอกจันหนึ่งสี่หนึ่งหกแปดแล้วโทรออก
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวห้องวีมีคนไปช่วยยังวะห้องวีมีคนไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวรันดันเดินมาอยู่
โอเคฐานนี้หนึ่งฐานนี้หนึ่งรันฐานนี้หนึ่ง
หนึ่ง ขอแวะซื้อรองเท้าแป๊บเดินหนีมาก รู้สึกสโลว์ไลฟ์
เอ็มม่าจะรู้เองแล้วเอ็มม่าจะรู้เองแล้ว
ได้ได้ได้ขอชานหนึ่งใช่ไหมคะ
ฐานหนึ่งจ้าฐานหนึ่งจ้า
อ้าวไหนอะ
เอ้านี่ไง
โอเคเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นออร่าปืนละ
มันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วรันมันจะล้มแล้วหลายตัวเลยหลายตัวเลยอืมนั่นแหละขอบคุณมาก
ใจมากเลยน้องจัดการ
ขอบคุณครับ คุณนาย ขอบคุณมากเลยครับคุณนาย
ได้เลยค่ะ
นี่ไงคุณนายอืม
อุ้ยต้องให้รางวัลคุณนายด้วยนะคะให้รางวัลเดียนด้วยนะคะ
อุ้ยแน่นอนครับคุณนายเรียบร้อยมึงตายแน่ช่วยกันดีนัก แต่นักแต่งเพลงอ่ะผมทิ้งมันมาครับคุณนาย
โอ้เดี๋ยวตามให้นะคะตะกี้ดิฉันเห็นเขาเดินไปฝั่งม้าหมุนหมุนได้นะคะ
ม้าหมุนหมุนได้แต่ผมไม่เห็นเขาปั่นเลยนะครับคุณอ้าผมว่าผมเห็นผมไปเองผมไปเองผมไปเอง
ค่ะเดี๋ยวดิฉันอยู่ตรงนี้ให้นะคะ
คุณนายครับผมจัดการเอง มันยังอยู่ที่เดิมมันยังอยู่ที่เดิมไอ้นี่
โอ้ได้เลยค่ะ มันไม่ออกเลยเหรอคะ
มันยังปั่นอยู่ที่เดิมอะครับ อืมขอสักทีอ่ะโดดลงไป โดดลงไปเองอะโอเคสวย ออกซ้าย on the left enemy on the left ว้าวว้าวสวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าวับ <laughs> อืมเรียบร้อย อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชายจะไปไหนครับ
กลางค่ะ
เรามีเรื่องต้องคุยกันนะครับ ก่อนหน้านี้คุณคุณทำอะไรเพื่อนผม คุณทำอะไรเพื่อนผม เสียมาว่ะ เสียมีปืนปะเนี่ย
อ่ามีมั้งเขายังไม่เคยซื้ออ่ะ
มีน้ำหอม โอเค ใช้ไปหนึ่ง มันจะวิ่งไปหาเพื่อนอะวิ่งไปช่วยเพื่อนแน่เลย อืมสอง โอเค มันจะวิ่งไปช่วยเพื่อนรัน
อ่ะได้ตรงนั้นมีคนล้มนะ
ใช่ ตรงนี้ก็มีคนล้มเหมือนกัน เดี๋ยวพี่ขอไอ้
ใช่
นักแต่งเพลงก่อนมันจะตายแล้ว
เอาเลย วิพิธาน้อยดีแล้ว
โอเค อ่า หลุม หลุมสะพานไม่มี สะพานฝั่งนี้ไม่มี
อีไลใช้นกไปอีกตัว
โอเคครับ
ข้ามหน้าต่างช้าสองตัว
ได้เลย อืม ยังไม่เห็นน้ำหอมเลยแฮะ
น้ำหอมอยู่กับรัน
อยู่กับรันเนาะ เอ๊ะแถวนี้หูขึ้น
ฉัน
มีคนมาช่วยไหมเนี่ย นี่ไง มีคนมาช่วยจริงด้วย แต่ว่าช้าไปนะ อืม <laughs> ช้าไป ช้าได้เหนียวกรุบ กดกลับสวย มานี่
ไอ้วิพุทธาวลุกเอง
มานี่ โอ้โห มีน้ำหอม มีน้ำหอมสองอันในมือ ขอร้องละ
จะมีน้ำหอมเยอะแยะหลุมอยู่
ขอร้องละโอ้โห มึงจะใช้ทุกอันเลยไหม ขอบคุณที่มาแจก ขอบคุณที่มาแจกเงินให้ พี่ไล่น้ำหอมอยู่นะ
ครับหลุมหลังบ้านสองชั้นไอ้ตัวตลกอ่ะรอลุกเองแล้ว
โอเคจ้า อย่าไป โอ้โห ไม่ทัน กดไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร ฉันมีคิดเตียนลาบูตอง สไลด์ไปเลยคิดเตียนลาบูตองของฉัน ลาบูตอง ลาบูใจ ลาบูไดเหมียวกุ๊ก อืมจะไปไหนเราอะจะไปไหน แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย ขอบคุณนะ เธอแจกเงินฉันเยอะเลยอะเธอเป็นคนดีจริงๆ โอ้โห แม่งสไลด์ไปนู่นแล้ว แม่งลาบูตอง เรียบร้อย โอเคฮัจจา
วิ่งยังไม่เจอ
หูขึ้นอยู่แถวพี่อ่ะ
เดี๋ยวหนูไป
โอเค หายไปแล้ว
อยู่แถวรันเจอแล้วตรงสะพาน
สะพานนะ
หลุมอยู่หลังบ้านสองชั้นที่อุ้มวางได้เลย
อุ้มวางได้เลยน้องสาว ได้เลยครับคุณนาย
ได้เลยครับคุณนายดีมาก
ได้ครับคุณนาย
เดี๋ยวคุณนายจัดให้
ผมจะจับไปวางให้แล้วครับเอ้า
ไอ้หมอนี่มันลุกเองไปแล้ว
ไม่นะพวกเธอที่มันไม่ได้สติแล้ว
เดี๋ยวมันไม่ได้สติแล้วพวกเราเองก็เช่นกัน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ